สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 30 กันยายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 4 กับ 6 นะ 40 41 42 46 48 60 62 64 66 68 240 142 468 แล้วก็ 286 นะคะ จับคู่ก็ 42 24 46 64 48 84 28 82 86 68 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับบาย 1 กับ 3 4 กับ 6 นะคะ ที่แรกจะเอา 1 กับ 4 แล้ว 4 มีอยู่นี่แล้วนะ เอา 1 กับ 3 ก็ 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 3 0 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 นะ 8 1 6 1 3 6 1 4 6 แล้วก็ 6 4 8 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 3 1 1 3 3 4 4 3 3 6 6 3 6 1 1 6 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อจับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ เช้ากับบ่ายซื้อด้วยกันนะคะ 4 กับ 6 เหมือนกันต่างกัน 2 กับ 8 1 กับ 3 นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ